สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาบอกความลับเคล็ดลับในการลากหัวยิงหัวของผมของผมเอง เพราะวันนี้ผมมาพร้อมกับ RhinoBuff FPS Precision Kit เป็นเคสโทรศัพท์ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อสาย FPS หรือว่าสายยิงอย่างแท้จริง นี่ก็คือความลับของผมเอง เพราะว่าด้วยการปรับแต่งปุ่มได้อย่างอิสระแบบไม่บังหน้าจอให้ feel ในการแบบจับเหมือนเล่นในจอยเกมนะท่านผู้ชม ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมปกติเนี่ยคนทั่วไปจะเล่นแบบ สอง นิ้วยิงยิงยิงอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราเนี่ยจะเล่น สี่ นิ้วแล้วเทียบเท่า pro player เลยถ้ายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะไปสอนการติดตั้งและก็ตั้งค่าก่อนที่จะไปเล่นเกมนะไปดูกันดีกว่าไปและนี่ก็คือหน้าตาของกล่องเจ้า RhinoBuff ท่านผู้ชมบอกเลยว่าแค่แพ็กเกจมันเนี่ยก็คือแบบสวยจัดและผมน่าใช้ด้วยนะผมแถมที่สำคัญเนี่ยเปิดง่ายนะแค่สไลด์ทีเดียวปึ๊บนี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเจ้า RhinoBuff กันก่อนดีกว่าท่านผู้ชมเปิดมาแบบแพ็กเกจแบบดีมากเลยจริงๆเนี่ยผมแอบเอามาใช้ก่อนตรงนี้แหละมันมีปุ่มยิงเดียวที่ผมบอกเลยเห็นปะแบบปุ่มยิงตัวเนี้ยมันสามารถยิงได้ทันทีเป็นเทคโนโลยีไฟฟ้าที่ได้รับการจดสิทธิบัตรเฉพาะช่วยดึงพลังงานไฟฟ้าจากธรรมชาติหรือว่าจากตัวเรานี่แหละครับผมออกมาหาเคสหรือว่าไปหาแบตเตอรี่โคตรล้ำนะผมดีไซน์สวยจัดดูดิโอ้ไม่ได้มีแค่ความสวยอย่างเดียวนะคือมันสามารถระบายความร้อนดูดิเห็นปะเขาเรียกว่ารูปแบบ buffer นะผมท่านผู้ชมแบบว่าช่วยกันกระแทกได้ดีด้วยเพราะว่าผลิตจากแบบอุปกรณ์ที่ทำจากการทหารแบบการกระแทกของแบบระดับทหารเลยบอกเลยว่าสายคอเกม FPS หรือว่าสายยิงแบบลากคมๆเนี่ยต้องยิงเงี้ยบอกเลยคมแน่อันนี้จะเป็นแบบปุ่มส่วนเสริมนะผมที่จะมาอุดรูตรงนี้ปุ่มแบบตรงนี้ทัชหรือว่าจะเป็นแบบปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะผมข้างในก็จะมีนะของเป็นฟิล์มนะกันกระแทกกันรอยขีดข่วนได้ดีเลยและที่สำคัญเนี่ยคือพระเอกเลยนะตัวนี้คือการติดตั้งของเขาเนี่ยจะง่ายมากๆเพราะเขาเนี่ยมีกรอบมาให้สวมลงปุ๊บลูดสไลด์แล้วก็รีดออกดึงออกยกเสร็จนะครับผมง่ายจัดตรงนี้มันคืออะไรใช่ไหมมันคือปุ่มที่รับไฟฟ้าจากร่างกายแล้วที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นั่นเองพร้อมกับการติดฟิล์มบอกเลยว่าสะดวกสบายขึ้นเยอะนะผมเดี๋ยวเรามาติดตั้งให้ดูกันดีกว่าว่ามันจะง่ายกว่าที่ผมพูดหรือเปล่าท่านผู้ชมขั้นตอนการติดตั้งก็ง่ายๆไม่ต้องใช้เคสหรือไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมอื่นๆใดๆเพิ่มเติมเลยคือมาแค่ในกล่องเลยก็ใช้แค่นี้พอเช็ดฝุ่นออกไปก่อนอ่าแล้วก็พอเก็บฝุ่นเสร็จปุ๊บก็ค่อยเอาตัวนี้เนี่ยประกบใส่เดี๋ยวทุกคนดูภาพตามไปเลยดีกว่านะครับผม นี่ลอกออกมาเลยประกบลงไปเลยนะครับผม ดูทิศทางก่อนประกบดีๆด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กดลงไปปึ๊บมันกำลังติดตั้งด้วยตัวมันเองอยู่ระบบออโต้เราจะรูดช่วยก็ได้นะ อ่าค่อยๆรีดแบบกดลงไปแล้วก็ค่อยๆรีดออกนะผมมันจะแบบค่อยๆไหลออกมาท่านผู้ชมครับเอาแล้วทุกคนแล้วก็แบบไล่ลมออกหมดแล้วแหละไม่มีนะผมสำหรับลมนะท่านผู้ชมก็คือแบบติดดูดิตรงเป๊ะนะครับโอ้โหอะไรจะแบบเวอร์ขนาดนี้อ่าผมจะลอกมาเลยปุ่มแรกท่านผู้ชมครับผมค่อยๆลอกนะครับนี่ลอกมาแล้วก็กดลงไปเลยนี่กดลงไปเลยนะปึ๊บ แบบแนบๆนะผมนิดนึงโอเคมันจะพอดีกับขอบเครื่องเป๊ะๆเลยนะผมถ้าแบบว่าตรงกับรุ่นเรานะเสร็จเรียบร้อยสำหรับการติดตั้งง่ายมากท่านผู้ชมอย่างนี้ผมต้องเปิดร้านรับติดตั้งฟิล์มแล้วมั้งโอ้โห มาแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะแบบเสริม option ให้มันเต็มที่ก่อนก็คือแบบใส่ปุ่มเข้าไปครบก่อนนะผมนี่จะได้แบบกดปุ่มง่ายๆเวลาเราใส่เคสวางตัวนี้ลงไปเลยเดี๋ยววางไปลงไปเลยครับผมแล้วก็กดเข้าทีละมุมนี่มุมฝั่งนี้กดปุ๊บเข้ามาก่อนแล้วก็ค่อยๆเก็บจากฝั่งนี้เข้าไปครับผมกดปุ๊บนี่เข้ารูปร่างแล้วและนี่ก็คือ Rhino เป็น buff ในการแบบเล่นเกมป้องกันช่วยอาการเมื่อยล้าของนิ้วมือนี่ทุกคนดูตำแหน่งนิ้วไหมกดกดมันก็จะเพิ่มความแม่นยำของเราได้มากขึ้นเพราะเราเนี่ยไม่ต้องโฟกัสกับปุ่มยิงเราโฟกัสกับปุ่มแบบเล็งอย่างเดียวเสริมความแม่นยำให้เกม เอฟ พี เอส ของเราเนี่ยได้อย่างแน่นอนครับผมราบรื่นไร้รอยต่อช่วยยกระดับเวลาในการตอบสนองเนี่ยที่แบบง่ายขึ้นด้วยนะแบบเร็วขึ้นน่ะแถมยังไม่ต้องพกอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอื่นๆหรือว่าถอดประกอบใดๆนะผมเอาไปแบบเล่นได้เลยผมจะแนะนำวิธีติดตั้งแอปเนี่ยอีกทีนึงนะผู้ชมไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากดเข้ามาที่ App Store นะผมอ่าแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาคำว่า Rhino เลยนะผม RhinoBuff นั่นเองนะมันจะชื่อแอปว่า RhinoBuff Touch Test นะผมท่านผู้ชมสามารถดาวน์โหลดได้นะหรือว่าทุกคนเนี่ยอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลในการใช้งานเพิ่มเติมเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยคลิกของหลังกล่องเนี่ยมาเลยผมเข้าสแกนเลยนะผมผู้ชมเลื่อนลงมาปุ๊บสแกน คิว อาร์ Code ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ทุกคนแบบอยากรู้นะสามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ทั้งหมดได้เลยนะผมหรือว่าสั่งซื้อจิ้มตรงปุ่มคำว่าช็อปเลยก็ได้นะถ้าใครที่แบบอดใจไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับเข้ามาที่แอปไปก่อนละกันแอป Rhino นะก็กด Tap to Start นะกดหนึ่งทีอ่าแล้วก็ให้เราเนี่ยทดสอบปุ่มก็คือเขาเนี่ยให้เราวางมือได้สองที่เพื่อทดสอบความลื่นของหน้าจอแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกเนี่ยให้เราเนี่ยกดปุ่มข้างบนเพื่อทดสอบด้วยว่ากดติดไหมเห็นไหมทุกคนเนี่ยอ่าทั้งเร็วทั้งติดแต่ปึ๊บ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 เดี๋ยวผมจะไปตั้งค่าให้ดูในเกมกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเอาละครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่ตรงตั้งค่าหน้า Free Fire เพราะว่าเราจะมาล่าหัวคมๆนะครับวันนี้ปุ่มซ้ายเนี่ยผมจะใช้เป็นหน้าของปุ่มสลับปืนด่วนตรงนี้ผมจะใช้เป็นปุ่มยิงปืนแบบปุ่มหน้าของขวานะเนี่ยดูก็ดูเดี๋ยวไปรอดูในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงวันนี้นะผมเตรียมพร้อมสัมผัสกับความยืดหยุ่นที่เพิ่มเติมและการควบคุมเกมที่ดื่มด่ำอย่างแท้จริงนะผู้ชมเดี๋ยวเราไปแกล้งเพื่อนแบบว่าหลอกเพื่อนมาตบกันดีกว่าเนี่ยผมไปดูเกมดีกว่าเอาเลยทุกคนตอนนี้ผมก็ชวนเพื่อนเข้ามาในห้องท่านผู้ชมครับผมก็คือโอแมนเอฟสองนั่นเองฮัลโหลครับเพื่อนเล่นไหมวันนี้เล่นเปล่าเล่นไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไม่อยากจะเล่นแต่ก็เล่นคราวที่แล้วผมก็ชนะคุณไปต้องหลายตัวคุณซียู
คุณยังไม่รู้ความลับของผมไงวันนี้คุณยังไม่รู้เฉยๆคุณพร้อมหรือเปล่าคุณพร้อมจะโดนหรือยังวันนี้ผมมาล้างมือนะ
บอกเลยว่าถ้ายิงไก่ซียูผมพร้อมทุกวัน
โอ้โห ไม่ต้องพูดกันเริ่มเกมเลยมามาตัดสินกันในเกมครับผมเขาไม่ได้ตัดสินกันที่คำพูดครับโหลมาเจอกันได้เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จอ่ะกลัวจะออกไปแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ย ผมโหลดเสร็จแล้ว
อ๋อ โอเคโอเค อ่าทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบมายิงโชว์ดูนะคนในความลับแล้วก็คือแบบแล้วกดปุ่มเดียวแล้วยิงนี่ดูใช่ไหม นี่ดูหน้าจอผมไม่มีปุ่มยิงใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าผมกดข้างบนแล้วยิงได้ปึ๊ด
เฮ้ยซียู
อืม อะไรฮะฮะครับว่าไงว่าไง
คุณคุยกับใครอ่ะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าเมื่อกี้แบบว่านี่ยุงมันเดินเข้ามาก็เลยคุยกับยุงนิดนึง
อ๋อแต่ว่าคุณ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 นี่ผมชนะคุณรอบนี้ผมเอาคุณไปทอดเลยนะคุณซียู
ได้เลยเอ้ยโอ้โหเดินแบบอันนี้นายนายเป็นนักแข่งจริงไหมเนี่ย
น้องๆเข้ามาติดตามผมก็ผมก็ดังพออ่ะเออ
เฮ้ยคนดังเดี๋ยวจะยิงคนดังให้ร้องเลย
นี่นี่เขาเรียกขู่ขู่อุ้ย
เอาปะล่ะเอาปะล่ะนั่งคืนนั่งคืน งัดหัวไหมเอาไหมยังไงยังไง
นี่อ่ะผมผมจบนี่อ่ะ
ผมนอนยิงด้วยเอาดิเอาดิ
โอ้ย
<laughs> เจอ step งูเป็นไงเอาล่ะเดี๋ยวเรามาซื้อปืนที่แบบมันลากหัวได้คมๆเลยก่อนท่านผู้ชมครับผมปืนอะไรดีนะจะเอากี่คิวหรอวันนี้จะเอาเรากี่คิวอ่ะ
ก็เดี๋ยวผมจบคุณด้วยสกอร์อ่าสี่คิวนี่เลยบอกเลย
สี่คิวเลยเหรอเยอะไปเปล่า
เมื่อกี้ผมอ่อนดอยให้เฉยๆไงคุณจะไปพูดไปเรื่อย
อ๋อแค่คุณแค่ warm เหรอ
ใช่ครับผมจะก๊อป step งูคุณผมอะเรียนวิชาซาสึเกะมาบอก
อ่าได้ได้เดี๋ยวรอบนี้ผมจะแบบไม่ยิงตัวนะผมบอกเลย เฮ้ยแปลงร่างก่อน
พูดไม่หยุดพูดไม่หยุดพูดไม่หยุด
อ่าเจ็บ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 เอาไงเอาไง
พูดไม่หยุด นี่ อุ้ย อุ้ย
อ้าวบอกเลยสามตบสามตบอืม
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันก็ win ที่สองนะคุณมีโอกาสแก้ตัวอีกแค่แบบ win เดียวอ่ะคุณจะไหวปะเนี่ย
ปกติคุณมันไม่ได้คมขนาดนี้ดีกว่าอะไรวะเนี่ยปกติซียูนี่เล่นในมือถือป่ะ
เออ เอาเล่นในมือถือดิคุณจะร้องผมเล่นในคอมอีกจะไม่ได้ฮัลโหล
คุณอย่ามาโกงผมนะเพราะปกติ
ไม่โกง
ผมเล่นชนะในมือถือคุณไง
อืมมีคนบอกผมมาเยอะว่าผมอะกากในมือถือแต่ก็แบบมันก็จริงนะแต่ก่อนแต่ตอนนี้ไม่ใช่อะดิมันคือช็อตไหน คุณคือ
ไม่บอก
อืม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 อื
เฮ้ยเสียงปืนโอ้โหนี่เป็นไง
ม อืมอืม
ผมอ่ะมีสัมผัสเสียงปืนคุณเว้ยนี่นี่
บัตรโขบบัตรโขบ
อ้าว
อะไรครับ
งง
อะไรครับ
งง
คุณงงหรือเปล่า
วาง ice wall แบบ
คุณงงหรือเปล่า
pro player นี่เป็นไงวาง
โอ้โห แป๊บหนึ่งผมจะแบบกระโดดป่าแบบโปรไม่ใช่คนได้ดูเฮ้ยผมลืมซื้อไอ้วอลว่ะเขาดูงานเข้าละ
เฮ้ยไก่ไก่กาปลากระป๋องเงี้ยเนี่ยมาลำเงี้ยผมโอ้โห
ไหนเอาเปล่าวัดไหมวัดไหมวัดไหมอ
อยู่ไหน
ื
อุ้ย
มเฮ
อุ้ย้
ย
อุ้ย
เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าอันนี้คุณเล่นเป็นไหมเนี่ย
ดึงไม่ขึ้นเอ้ย
เอาอื
นี่แหละ
มผมต่อให้คุณ
แค่นี้เหรอที่คุณรู้ป่ะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ผมยิงเล็บขบคุณนะ
โอ้โหผมไม่มีแล้วเดี๋ยวผมไปผ่าตัดจากนั้นเลยขบมาหรอเดี๋ยวมาเจอรอบเนี้ยเดี๋ยวผมจะเริ่มปิดตะกอคุณแล้วนะวันนี้ผมมากับความลับและผมก็ยังจะไม่บอกคุณต่อไปเพราะมันคือความลับ
เอ้ยคุณผมว่าคุณไม่ได้เล่นในโทรศัพท์แน่เลยมันมาแปลกๆ
ในโทรศัพท์เล่นในโทรศัพท์อยู่เนี่ย เฮ้ย เอาดิอ้าวอุ้ยแบบ damage แดงเลยอ่ะเมื่อกี้ไม่มี damage ขาวไม่มี damage อะไรผสมเลยนะคือแบบแดงหมดเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่โอ้นำผมสองแต้มถ้าเป็นขิงนะซียูนี่บอกเลยนัดนี้นัดเดียวจอดเหมือนไซตามะคอยดู
อือหือ เอางี้ดีกว่า เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมจะแบบว่าเล่นมือเดียวเลยไหมผมจะเล่นมือเดียวแบบว่าการที่แบบผมจะแบบว่าคิวคุณได้อ่ะคุณเชื่อปะ
เฮ้ยไม่เชื่อ
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนก่อนนัดที่มาเลยเฮ้ยแอบไป
ผมอยู่กล่อง airdrop เนี่ย
เอาแบบมือเดียวนะเรามือแบบมือเดียวนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็แบบ ยิงมือเดียวอ่ะผมยิงแค่มือเดียวคุณก็ยังไม่ไหวเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร อะไรมันจะนุ่มนิ้วขนาดนี้วะเนี่ยเคสตัวนี้ท่านผู้ชมครับผม
เฮ้ยซียูเคสอะไรอ่ะ
ฮะ อะอ๋อผมใช้นะของเคส RhinoBuff อยู่ดีนาย
เฮ้ยมัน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 ดียังไงอ่ะอยากได้มั้งอ่ะ
ถ้านายอยากได้เหรอนายก็ต้องไปทำกติกาแบบว่าหน้าแฟนเพจเขาหน้าของ RhinoShield ที เอส นะเขามีแจกถึงสิบห้ารางวัลเลย
อ๋อแล้วแล้วแล้วถ้าเกิดแบบไม่อยากไปร่วมกิจกรรมอยากซื้อเลยอ่ะ
ถ้าอยากซื้อเลยเนี่ยนายก็เข้าไปซื้อได้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ข้างล่างเอาไว้ให้ใต้ตัว description นะที่เว็บ rhinoshield dot co dot th ได้เลย
ผมใช้ iPhone สิบสี่อ่ะมัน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 ติดตั้งได้ปะ
เข้าทางพอดีเลยคือเขามีรองรับทั้งสิบสี่และสิบห้านายจะใช้ซีรีส์ไหนอ่ะเขามีขายหมดไปซื้อซะนายจะได้แบบตึงๆจะได้มาล้างแค้นเราได้ขนาดผมเล่นมือเดียวแบบไม่ได้ตั้งใจเล่นด้วยนะคือแบบเคสเขามันดีจริงอ่ะมัน buff ให้ผมจริงๆสมกับชื่อ RhinoBuff เลยของแท้บอกเลยว่าเล่นแบบชิลจัดเพื่อนผมเลยแบบร้องอย่างไก่แน่นอนแล้วว่าผมเนี่ยเล่นง่ายมากมันช่วยผมเนี่ยเล่นเกมได้ง่ายขึ้นมากๆเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเล่นแค่สองนิ้วใช่ไหมทำให้ผมเนี่ยสามารถเล่นได้ถึงสี่นิ้วเป็นแบบ pro player และที่สำคัญเนี่ยมาช่วยผมเล่นได้แบบว่าสบายก็คือแบบมันจับแค่แบบเออเนี่ยมันจับเข้ามือและทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมแฟนเพจเพื่อลุ้นรับเจ้าตัว RhinoBuff ตัวนี้ท่านผู้ชมที่แฟนเพจ Rhino ที เอส ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดกันได้นะหรือว่าจะกดเข้าไปลิงก์ตรงใต้ description ของ YouTube Facebook ก็ได้นะครับ เพราะทางเพจ RhinoShield ที เอส เนี่ยเขามีแจกตัว RhinoBuff ถึง สิบห้ารางวัลท่านผู้ชมตัว FPS Precision Kit นี่แหละนะผมสามารถเข้าไปดูรางวัลกันได้ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะผมกติกาก็คือให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์โพสต์ตามลิงก์ด้านล่างของ description ได้เลยผมพร้อมกับแท็กเพื่อนหนึ่งคนนะผู้ชมผมแล้วก็ให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าเราอยากใช้ RhinoBuff เนี่ยเล่นเกมอะไรนะครับเพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล สิบห้า รางวัลกับเจ้าตัว For Winner หรือว่าจะเป็นแชมป์ได้แบบง่ายๆนะท่านผู้ชมผมประกาศรายชื่อผู้โชคดีเนี่ยในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับผ่านทางหน้าเพจ RhinoShield ที เอส ท่านผู้ชมครับผมหรือว่าทุกคนสนใจสินค้าเนี่ยก็สามารถไปตามไปซื้อกันได้ที่ลิงก์ข้างล่างใต้ตัว description เลยนะผมสำหรับใครที่อยากยิงแม่นขึ้นสามารถเอาเจ้าตัว RhinoBuff เนี่ยไปเสริมความแม่นยำของเกม เอฟ พี เอส ของคุณกันได้นะครับ